สอง สาม สี่ ห้า มีให้ห้าแผ่นนะคะรองรับ ที่จะบรรทุกได้ เกือบหนึ่งหนึ่งตันอะหนึ่งตันได้ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะพามาชมรุ่นรถก่อนส่งมอบรถลูกค้าค่ะ Toyota Hilux Champ ค่ะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นช่วงกระบะยาวเปิดได้สามฝั่งเลยนะคะแบบมีกระบะนะคะช่วงกระบะยาวเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นเกียร์ออโต้ราคาสีขาวแบบนี้แบบในคลิปอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะลักษณะหน้าตาเหมือนตัวประกอบเลโก้แล้วก็ลักษณะหน้าตาเหมือนหุ่นยนต์นะคะน่ารักหรือว่าจะมองแบบสมบุกสมบันก็ได้นะคะรุ่นนี้นะคะลูกค้าจากช่อง YouTube นะคะมีความประสงค์ที่จะไปทำรถฟู้ดทรัคนะคะก็ซื้อตัวรถกับทางฝ้ายแล้วลูกค้าก็ดิวกับทางรถฟู้ดทรัคอีกทีหนึ่งฝ้ายก็ยินดีให้บริการค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายค่ะลูกค้าสามารถเริ่มต้นที่จะดาวได้นะคะที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะคะอยากรู้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละรุ่นเท่าไหร่แล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะด้านหน้ารุ่นนี้นะคะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะเป็นแบบดำด้านนะคะลักษณะเป็นเหลี่ยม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 แบบนี้แต่ดูโดยรวมแล้วดูสวยดูดีดูรู้สึกว่าในลักษณะของตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถที่มีเอกลักษณ์มากๆนะคะมองในมุมไหนก็สวยมองในมุมไหนก็ดูดีนะคะะมาชมด้านข้างนี้นะคะสำหรับด้านข้างของตัวรถนะคะเป็นการจัดวางที่ลงตัวสำหรับในราคารถอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทสีขาวนะคะมีสัญลักษณ์ไฮลักแชมป์อยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับมือนะคะเป็นแบบดำด้านกระจกมองข้างตัวรถค่ะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ที่ด้านข้างนี้ด้วยนะคะลูกค้าขาอยู่ที่จังหวัดไหนคะมาออกรถรุ่นนี้กับฝ้ายนะคะรุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากๆกับการใช้ลักษณะเชิงพาณิชย์โลจิสติกทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเป็นลักษณะเกษตรกรก็ได้นะคะมาดูด้านหลังอย่างที่บอกไปด้านหลังไฮไลท์หลักของรุ่นนี้เลยนะคะก็คือเป็นช่วงกระบะที่จะเลือกได้ค่ะจะมีทั้งช่วงกระบะสั้นแล้วก็ช่วงกระบะยาวรุ่นนี้เป็นช่วงกระบะยาว LWB เครื่องยนต์ สองพันสี่ เปิดได้สามฝั่งนะคะการเปิดได้สามฝั่งและเป็นกระบะพื้นเรียบข้อดีก็คือลูกค้าขึ้นลงขนของขึ้นขนของลงได้ได้ทุกฝั่งแล้วก็กระบะพื้นเรียบส่งผลให้ลูกค้าขนของได้โดยที่ไม่ติดรอยนูนนะคะที่จะขนตะกร้าขนของอะไรต่างๆนะคะอย่างรถตอนเดียวแต่ก่อนนะคะที่เป็นรถรีโวหรือรถวีโก้ลูกค้าที่ออกรถไปอะค่ะบางทีก็ไปเปลี่ยนกระบะหรือว่าซื้อหัวกระสือไปแล้วก็ไปใส่กระบะพื้นเรียบใช่ไหมคะ มาแล้วจากโรงงานค่ะสำหรับไฮลักแชมป์นะคะจุดแต่ละจุดนะคะถ้าเกิดว่า เป็นของตัวช่วงกระบะยาวเนี่ยจะมีจุดเหนี่ยวรั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดนะคะแต่ถ้าช่วงกระบะสั้นจะสั้นประมาณแค่นี้ นะคะตรงนี้ก็จะหายไปนะคะแล้วก็ในลักษณะของตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้มีชุดแต่งที่เป็นกราบด้านข้างเหมือนตัวช่วงกระบะสั้นตัวท็อปนะคะยังไม่มีนะคะตัวล้อเป็นล้อกระทะค่ะรหัสยางเดี๋ยวฝ้ายดูให้รหัสยางนะคะอยู่ที่ ติ๊กติ๊กติ๊ก อาร์ สิบสี่ หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ ขอบ สิบสี่ นะคะ ตัวรถนะคะ ลูกค้า ขับไม่ยาก อย่างรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมคะ ก็ขับแบบออโต้ปกตินะคะ ขับได้แบบออโต้ปกติ แรงขับเคลื่อนออกตัวดีค่ะ แล้วก็ใช้งานบรรทุกอะไรได้จริงจังนะคะ ด้านหลังมีฟอนต์นะคะ โลโก้คำว่า Toyota ขนาดใหญ่เป็นแบบบอลเงินแบบนี้ มีไฟ ที่เป็นอยู่ไฟท้ายตามจุดแบบนี้ ชัดเจนค่ะ เปิดฝาท้ายได้แบบ open เลย ทำไมถึงแบบอบอ่ะแบบเปิดแบบหนึ่งร้อยแปดสิบอะนะคะ ก็นี่ค่ะมียางรองให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเปิดมาจะกระแทกกันระหว่างตัวบานพับตรงด้านในตรงนี้นะคะ มียางรองการกระแทกให้เรียบร้อย ด้านหลังก็มีตัวเหนี่ยวรั้ง มีตัวเหนี่ยวรั้งให้ นะคะ เวลาขนของเปิดปุ๊บสองฝั่งเปิดออกได้เลยฝาท้าย ถ้าเกิดเปิดด้านข้างก็ เปิดฝาท้าย อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดด้านข้างได้นะคะ ก็จะมีตัวเปิดที่แยกออกจากกันนะคะ ด้านข้างก็จะมียางนะคะ มียางที่จะแยก อ่า ไม่ใช่แยกขออภัย ป้องกันการกระแทกระหว่างบานพับอย่างที่ฝ้ายบอก ยางด้านล่างตรงนี้เป็นตรงบางโคลนก็มีให้แหละเรียบร้อยนะคะ ตัวแหนบด้านล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีให้ห้าแผ่นนะคะ รองรับ ที่จะบรรทุกได้ เกือบหนึ่ง หนึ่งตันอะหนึ่งตันได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้ สบายๆ เดี๋ยวฝ้ายพาชมด้านในนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ตัวรถมีกุญแจธรรมดาให้สองดอกยังไม่มีกุญแจรีโมทนะคะ ด้านในค่ะ ด้านในนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าที่เป็นกระจกตรงเนี้ยไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างตัวรถนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าพับพับมือนะ แต่ก็มีตัวล็อกกระจกให้นะคะ ยังไม่มีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ นะแล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบยูเรเทนจับกระชับมือค่ะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกนะคะ พิมพ์นิยมค่ะ ตรงกลางวาวๆนั่นคืออะไร จริงๆแล้วลูกค้าสามารถเพิ่มเติมในเรื่องการติดตั้ง ดี วี ดี เครื่องเสียงต่างๆได้ ทาง Toyota วางไว้ให้ ตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ลงมาด้านล่างเป็นแอร์แบบแอร์ปรับมือนะคะ ตรงกลางเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่าย สามารถเล่นเกียร์บวกลบ เกียร์ S Sport บวกลบได้ ส่วนเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ไวนิลที่ดูแลง่ายมากนะคะ อะไรเลอะก็เช็ดได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะทำเลอะทำอะไร เพราะเป็นรถใช้งานเนาะ ทาง Toyota ก็เล็งเห็นถึงการใช้งานค่ะ การวางแก้ววางอะไรไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้า จุดตรงกลางเห็นไหมคะ จุดตรงกลางเห็นไหมอ่า วางแก้วได้ค่ะ สบายๆค่ะ รถน่าใช้มากๆ ของจริงน่าใช้ แล้วก็การตอบรับ การตอบ ตอบกลับมาจากลูกค้าค่ะ หลังจากที่ ได้มีการเปิดตัวไปแล้วของทาง Toyota อะไรอย่างนี้พูดถึงช่องฝ้ายแล้วกันนะคะ ที่มีการเปิดคลิปทำคลิปแรกไปแล้วว่าโหฝ้ายจองเข้ามาหลายเคสมากๆ หลายคันมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าบางทีอยู่ทางภาคเหนือทางภาคใต้ อย่างคันนี้อยู่ภาคใต้ บางทีลูกค้าอยู่ภาคกลางภาคตะวันออกก็จองเข้ามาสำหรับรุ่นนี้นะคะ โจทย์เดียวกันเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่คือหนึ่งเอาไปใช้ในลักษณะของการวิ่งขนส่งต่างๆ แล้วก็เอาไปใช้ในลักษณะของ การต่อยอดต่ออาชีพนะคะ รุ่นนี้ดอกเบี้ยไม่สูงค่ะ แล้วก็ผ่อนยาวๆได้นะคะ แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าสามารถทำแคมเปญกับทางฝ้ายให้ติดตั้งเป็น food truck จากศูนย์ก็ได้นะคะ หรือว่าติดตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็นได้เช่นเดียวกัน โดยการที่จะรวบรวมยอดต่างๆ เข้าไปในราคาตัวรถนะคะ แล้วเราก็ผ่อนไปทีเดียวเลยนะคะสำหรับรุ่น Hilux Champ ทุกเกรดรุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Hilux Champ เครื่องยนต์ สองพันสี่ LWB หรือช่วงกระบะยาวเกียร์ออโต้กระบะเปิดได้ สาม ฝั่งนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามฝ้ายมาได้เลยใน ID Line หรือเบอร์โทรนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ